Vitalika. Light the way.
เคยสงสัยไหมครับว่าจริง ๆ แล้วร่างกายของเราเนี่ยกำลังพยายามจะบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า การตรวจเลือดเนี่ยแหละครับ ก็เหมือนกับการได้เปิดอ่านข้อความลับสุดยอดที่ร่างกายส่งมาให้เราเลย วันนี้เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบสุขภาพ มาถอดรหัสผลเลือดไปพร้อม ๆ กันครับ และนี่คือ หก เรื่องหลักๆ ที่เลือดจะเล่าให้เราฟังในวันนี้ครับ เริ่มจากคำถาม basic basic เลยว่า เอ๊ะ ทำไมต้องตรวจด้วย แล้วก็จะไปเจาะลึกกันเรื่องหัวใจและการไหลเวียนเลือด สุขภาพตับ โภชนาการ ไปจนถึงการตามล่าหาการอักเสบที่ซ่อนตัวอยู่ แล้วก็ดูหน้าปัดระบบเผาผลาญของเรา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะกลับมาควบคุมสุขภาพของตัวเองได้ยังไง เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยที่หลายคนอาจจะสงสัย ทำไมต้องตรวจเลือดด้วยล่ะ คือเรื่องของเรื่องมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ จากการที่เราแบบเอ่อรอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยไปหาหมอ มาเป็นการที่เราเนี่ยเป็นฝ่ายรุก เฝ้าระวังสุขภาพของเราเอง เพื่อป้องกันปัญหาก่อนที่มันจะบานปลายไปไกลครับ ลองถามตัวเองดูเล่น ๆ นะครับ เอ๊ะ ครั้งสุดท้ายที่เราไปตรวจเลือดเนี่ย มันเมื่อไหร่กันนะ จำได้ไหมครับ หนึ่ง ปี สอง ปี หรือนานกว่านั้น คำตอบของคำถามง่าย ๆ แค่นี้แหละครับ อาจจะเป็นตัวกำหนดสุขภาพของเราในอนาคตได้เลยนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำกันว่า อย่างน้อยๆ ทุก ๆ ปีครึ่งถึง สอง ปี เราควรจะไปตรวจเลือดสักครั้งหนึ่งครับทำไมล่ะ ก็เพื่อที่จะได้ตรวจจับสัญญาณเตือนของโรคต่างๆไงครับ อย่างพวกเบาหวานหรือโรคหัวใจ คือถ้ารู้ตัวเร็วเนี่ย การจัดการการรักษามันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย ไปกันต่อเลยครับ หัวข้อที่ สอง เราจะมาเช็คระบบที่เหมือนเป็นระบบขนส่งหลักของร่างกาย นั่นก็คือหัวใจและการไหลเวียนเลือด ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับ หลอดเลือดของเราเนี่ยก็เหมือนกับถนน การตรวจเลือดก็เลยเหมือนการดูรายงานสภาพการจราจรเลยค่ะ ว่าเอ๊ะรถวิ่งคล่องไหม การจราจรติดขัดหรือเปล่า หนึ่งในปัจจัยสำคัญของการจราจรเนี่ยก็คือความหนืดของเลือดครับ พูดง่ายๆก็คือความข้นเหนียวของเลือดนั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ ระหว่างน้ำเปล่ากับน้ำเชื่อม อันไหนมันไหลเร็วกว่ากัน ใช่ครับ น้ำเปล่า ถ้าเลือดเราข้นเกินไปเหมือนน้ำเชื่อม หัวใจก็ต้องออกแรงบีบตัวมากขึ้นทำงานหนักขึ้น เพื่อที่จะปั๊มเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเลือดข้นไปไหม ก็ดูจาก สาม ค่าหลักๆ นี้เลยครับ ตัวแรกเฟอริติน อันนี้เหมือนเป็นโกดังเก็บเหล็กของร่างกาย ซึ่งเหล็กนี่สำคัญมากนะครับ เพราะมันใช้สร้างเม็ดเลือดแดง ส่วน เอช บี จี กับ เอช ซี ที เนี่ยบอกถึงความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดง หรือถ้าเปรียบเทียบก็คือจำนวนรถบนถนนนั่นเอง และสุดท้าย อาร์ ดี ดับเบิลยู คือความแตกต่างของขนาดเม็ดเลือดแดง ค่าทั้ง สาม ตัวนี้ทำงานร่วมกัน เพื่อบอกภาพรวมว่าเลือดของเรามีคุณภาพดีแค่ไหนครับ พอพูดถึงเรื่องจราจรในหลอดเลือด ก็หนีไม่พ้นเรื่องคอเลสเตอรอลที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ครับ มันมี สอง ตัวหลักๆ คือ HDL ที่เป็นไขมันดี ลองนึกภาพว่าเป็นทีมรถเก็บขยะครับ คอยเก็บไขมันส่วนเกินออกจากหลอดเลือดทำให้ถนนโล่ง ส่วน LDL ที่เป็นไขมันเลว ถ้ามีมากไป มันก็จะกลายเป็นขยะที่ถูกทิ้งเกลื่อนกลาดไปเกาะตามผนังหลอดเลือดทำให้ถนนแคบลง การจราจรติดขัด จนอาจจะอุดตันได้ในที่สุดครับ นอกจาก LDL กับ HDL แล้วก็ยังมีตัวอื่น ๆ ที่น่าสนใจครับ อย่างไตรกลีเซอไรด์อันนี้ก็คือไขมันอีกชนิดหนึ่งในเลือด สูงไปก็ไม่ดี แต่ที่อยากให้ดูกันเป็นพิเศษคืออัตราส่วน ApoB ต่อ ApoA วัน ครับ ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดนึงนะ แต่ให้คิดง่าย ๆ ว่ามันคือการวัดความสมดุลที่แท้จริง ระหว่างจำนวนขยะกับจำนวนรถเก็บขยะ อัตราส่วนนี้มันบอกภาพได้ชัดกว่าการดูแค่ LDL อย่างเดียวอีกครับ เพราะมันบอกเราเลยว่าทีมเก็บขยะของเราเนี่ยทำงานทันกับปริมาณขยะที่เกิดขึ้นหรือเปล่า จากระบบขนส่ง เราย้ายมาที่โรงงานแปรรูปหลักของร่างกายกันบ้างครับ นั่นก็คือ ตับนั่นเอง อวัยวะนี้ทำงานหนักมากนะครับ ตั้งแต่จัดการระบบเผาผลาญ ขจัดสารพิษ ไปจนถึงแปรรูปสารอาหารต่างๆ ที่เรากินเข้าไป แล้วเมื่อไหร่ที่ตับเริ่มมีปัญหาหรือทำงานหนักเกินไป มันก็จะปล่อยเอนไซม์ที่ชื่อ AST กับ ALT ออกมาในเลือดครับ การที่ค่าพวกนี้สูงขึ้นเนี่ย ก็เหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัย ที่ตับกำลังส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่ ส่วนค่า จี จี ที ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ไวมากๆ โดยเฉพาะกับปัญหาที่เกี่ยวกับท่อน้ำดีครับ มีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากก็คืออัลบูมินครับ ชื่ออาจจะฟังดูไม่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่มันคือโปรตีนที่ทำหน้าที่เหมือนผู้จัดการโรงงานเลยนะ คอยควบคุมความสมดุลของของเหลวและสารอาหารต่างๆ ในร่างกายทำให้มันเป็นตัวชี้วัดสุขภาพโดยรวมที่สำคัญมากๆครับ ดังนั้นถ้าระดับอัลบูมินหรือผู้จัดการโรงงานของเราเนี่ยผิดปกติไป มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของปัญหาใหญ่ ๆ ได้ถึง สี่ ด้านเลยครับ คือ ตับอาจจะมีปัญหา ไตอาจจะทำงานผิดปกติ เราอาจจะกำลังขาดสารอาหาร หรือมีภาวะอักเสบเรื้อรังซ่อนอยู่ในร่างกาย มาต่อกันที่อีกหนึ่งหัวข้อที่สำคัญมาก ๆ แต่คนมักจะมองข้ามกันไป นั่นก็คือการอักเสบครับ การอักเสบเนี่ยมันเปรียบเสมือนไฟที่คุกรุ่นอยู่เงียบ ๆ ในร่างกายของเรา และเป็นตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคเรื้อรังต่าง ๆ โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยก็ได้ คำพูดนี้จริงมาก ๆ เลยนะครับ การอักเสบเรื้อรังเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องปวด บวม แดงร้อนธรรมดา แต่มันคือรากฐานของโรคร้ายแรงหลายชนิดเลยทีเดียว การตรวจพบและจัดการมันตั้งแต่เนิ่น ๆ จึงเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดครับ แล้วเราจะตรวจจับไฟที่ซ่อนอยู่ในร่างกายได้ยังไง คำตอบก็คือการตรวจค่า เอช เอส ซี อาร์ พี ครับ ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเครื่องตรวจจับควันไฟเลย มันจะบอกระดับการอักเสบทั่วร่างกายเราได้ และอีกค่าก็คือจำนวนเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นเหมือนกองทัพทหารในระบบภูมิคุ้มกันของเรา ถ้ามีจำนวนที่ผิดปกติไป ก็อาจจะแปลว่าร่างกายกำลังต่อสู้กับการติดเชื้อหรือการอักเสบอยู่ครับ ทีนี้ลองนึกภาพระบบเผาผลาญของเราเป็นเหมือนหน้าปัดรถยนต์นะครับ การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดและอินซูลิน ก็เหมือนกับการคอยดูเกจวัดน้ำมันอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องยนต์ของร่างกายเราเนี่ยมีพลังงานเพียงพอและทำงานได้อย่างปกติ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะปัจจุบันนี้คนทั่วโลกกำลังเผชิญกับปัญหาเบาหวาน และภาวะดื้ออินซูลินกันมากขึ้นเรื่อยๆ การทำความเข้าใจและเฝ้าระวังจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนเลยค่ะ การเช็คหน้าปัดระบบเผาผลาญเนี่ยมีหลายมิตินะครับ การตรวจน้ำตาลตอนอดอาหาร มันเหมือนการถ่ายภาพนิ่งที่บอกค่าน้ำตาลณขณะนั้น แต่การตรวจ เอช บี เอ วัน ซี เปรียบเสมือนการดูวิดีโอ ที่แสดงให้เห็นภาพรวมการควบคุมน้ำตาลตลอดช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา ซึ่งให้ข้อมูลที่ครอบคลุมกว่าเยอะ ส่วนการตรวจอินซูลิน จะช่วยจับสัญญาณภาวะดื้ออินซูลิน ได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเลยครับ หลังจากที่เราถอดรหัสข้อมูลสุขภาพจากเลือดมาทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนความรู้เหล่านั้นให้เป็นการลงมือทำเพื่อก้าวจากการเป็นแค่ผู้รับรู้มาเป็นผู้ควบคุมสุขภาพของตัวเองอย่างแท้จริง เราสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ด้วย สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง. นัดตรวจสุขภาพเป็นประจำ สอง. ติดตามผลเลือดและตัวชี้วัดที่สำคัญของตัวเองอยู่เสมอ และ สาม ที่ขาดไม่ได้เลยคือ พูดคุยปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อวางแผนการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดสำหรับเราโดยเฉพาะ สุดท้ายนี้สุขภาพก็คือเรื่องราวเรื่องหนึ่ง ที่เราเป็นผู้เขียนมันขึ้นมา ผลเลือดเป็นเพียงบทแรกเท่านั้น แล้วบทต่อไปล่ะครับ เราจะเขียนมันว่าอย่างไร การตัดสินใจและการลงมือทำของเราในวันนี้ คือคำตอบของทุกอย่างครับ